ย่ามถุงทะเลรุ่นเล็ก รุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับบาตรขนาด แปด นิ้วนะคะ ขนาดของเขาอยู่ที่เส้นผ่านศูนย์กลาง สิบเอ็ด นิ้ว และสูง ยี่สิบสอง นิ้ว ความจุอยู่ที่ สามสิบห้า ลิตรนะคะ รุ่นนี้สามารถใช้งานได้ สอง รูปแบบ คือปิดแบบนี้ หรือจะยื่นขาบาตรออกมาก็ได้ ย่ามถุงทะเลใบกลาง รุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับบาตรขนาด เก้า นิ้วนะ ขนาดของเขาอยู่ที่เส้นผ่านศูนย์กลาง สิบสอง นิ้ว สูงที่ สิบแปด นิ้ว และแน่นอนความจุอยู่ที่ สามสิบสี่ ลิตรเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ เมื่อต้องการยื่นขาบาตรออกมาก็สามารถยื่นออกมาได้สะดวกแบบนี้ ย่ามถุงทะเลใบใหญ่ของร้านเรานะคะ รุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับบาตรขนาด เก้า นิ้ว แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมีความจุมากๆ จุถึง สี่สิบห้า ลิตรด้วยกันเลยนะคะ ขนาดของเขาเส้นผ่านศูนย์กลางที่ สิบสอง นิ้ว และสูงถึง ยี่สิบสี่ นิ้วเลย รุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดบริเวณด้านล่างเพื่อยื่นขาบาตรออกมาเพื่อเพิ่มพื้นที่ภายในมากขึ้นได้อีกนะคะ ยังมีกระเป๋าข้างมาให้ถึงสองใบซ้ายขวา แล้วก็มีกระเป๋าด้านหน้ามาให้อีกด้วยตรงนี้ ช่องใส่ของทั้งสามช่องนี้สามารถรูดซิปออกแล้วก็เปิดปิดสำหรับใส่ของได้อย่างสะดวกเลย และแน่นอนซิปของเรานะคะ เป็นซิป วาย เค เค ที่ให้มาถึงสองหัว รูดแยกซ้ายขวาแยกทิศทางใช้งานสะดวกแบบนี้ ทุกจุดจะเป็นซิป วาย เค เค เหมือนกันหมดเลยนะคะ ในส่วนของตัววัสดุผ้าทำมาจากผ้าออกฟอร์ดที่กันน้ำ สามพัน มิลลิเมตร ด้วยกัน เพราะฉะนั้นกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หายห่วง เมื่อยื่นขาบาตรออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย บริเวณขาเนี่ยสามารถที่จะเปิดตัวซิปแล้วก็ใส่ขาบาตรเข้าไปได้เป้ทะเลของร้านเรานะคะ มีจุดรับน้ำหนักให้ถึง สาม จุดด้วยกัน คือมีบริเวณสายบ่าซ้าย สายบ่าขวา และแน่นอนเรามีสายรัดที่ช่วงเอวให้ด้วย นี้ปรับสะดวกใช้งานได้ตามสรีระของแต่ละท่านเลยค่ะ บริเวณภายในเนี่ยทำมาจากผ้าร่มไนลอนกันน้ำที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตร แล้วเราก็ยังมีเชือกไนลอนถักกลมอย่างหนาแข็งแรงตรงนี้มาให้เพื่อรัดขาเอาไว้เพื่อไม่ให้กลิ้งไปกลิ้งมา แผ่นฝาด้านล่างนะคะ เมื่อเราเปิดออกยื่นขาบาตรมาแบบนี้ เราก็เก็บเข้าไปที่ช่องบริเวณด้านหลังได้อย่างเรียบร้อยค่ะ ในส่วนของวิธีการใส่ขาบาตรนะคะ จุดเริ่มต้นเราจะต้องพลิกด้านล่างขึ้นมาก่อนนะคะ เมื่อพลิกขึ้นมาแล้ว เราก็รูดบริเวณซิปตรงนี้ออกมาค่ะ เมื่อเปิดด้านในออกให้กางบริเวณผ้าตรงนี้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้นำขาบาตรใส่เข้าไป และรูดให้เรียบร้อย หลังจากยื่นขาบาตรมาเรียบร้อย เราก็จะมาจัดการกับตัวบริเวณผ้าด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่ด้านหลังเราจะมีช่องสำหรับเก็บใส่ผ้าปิดด้านล่างอย่างนี้ค่ะ กางเขาออกมา จากนั้นให้พับฝาปิดให้เรียบร้อยแล้วจัดใส่เข้าไปในช่องเล็กด้านหลังตรงนี้ค่ะ เท่านี้ก็จะเป็นการเก็บขาบาตรที่เรียบร้อยสวยงามพร้อมใช้งานแล้วนะคะ มีให้เลือกถึงสองสีด้วยกันนะคะ สีแก่นขนุน และแน่นอนมีสีกวักด้วยค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าธรรมจร โทรหาเราตอนนี้ หรือทักเพื่อมาสอบถามสินค้าได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ